กามาเบิ่งทีมงานคุณภาพครับ คนน่ะใส่เดียว โอ้สุดยอดครับ ลูกพี่ยกคนเดียว อันนี้ใส่เดียวและทีมงานคุณภาพเขาทีมงานบอกคุณภาพกลับไปนอนมาแล้ว
โอ้ยท้ายลงมาหันเขา
อึ๊บเออเอาสู้ๆลูกพี่เป็นกำลังใจให้ ระยอง ไทยหมาดระยอง
กำลังใจขอเป็นเงินได้ไหม
นพเก้าวัดนพเก้า ได้ลูกพี่เดี๋ยวเรียกเก็บร้อยขวดหนึ่ง เอา ฮึบโอ้โหนักตัวนี้ลูกพี่
มึงเป็นยังบ้างน่ะ
โอ้ยมากองดากค่อยๆครับ เอาทีมงานคุณภาพใส่เดียวมันลดเออ มามา จักเส้นนี่เบิร์ดแล้วบ่ เอา
เสี่ยงครั้งนี่ถือว่า
เอามาล่างเอาเบรก ทางใส่แม่งดังแก๊กแก๊กแก๊ก
โอ้ยน้ำถึกลูกพี่ น้ำเข้า
อันบ่เบรกก็ดังนี่
มันต้องมันต้องหยอดน้ำมัน
น้ำมันอันไหน